Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง mobile suit ที่มีชื่อว่า Destiny Gundam Spec ทู นะครับ ตัวนี้ก็มาจากซีรีส์เอ่อ Movie ของ Seed Freedom นั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับผม mobile suit ตัวนี้เป็นสาย Lethal นะครับผมที่ยืนอยู่แนวหลังนะ แล้วก็เป็นประเภทก่อกวนด้วยนะครับสีม่วงๆแบบนี้นั่นเองนะครับความถนัดภูมิประเทศนะก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินนะครับผมจะได้รับโบนัสนะส่วนน้ำเนี่ยสามารถอยู่ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูค่า status ของเจ้า Destiny Spec ทู กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอช พี เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ โจมตี beam หกร้อย โจมตีวัตถุ สามร้อย นะครับ ป้องกัน beam หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันหกร้อย Critical Damage เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม แม่นยำ ห้าร้อยยี่สิบสี่ หลบหลีก ห้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ว่องไว หกร้อยเก้าสิบสอง ฟื้นฟู เอ็น สี่ร้อยหนึ่ง ครับ อันนี้เอาแต่เฉพาะค่า status ก่อนนะมันค่อนข้างชัดเจนว่าทำ damage ไม่ได้นะครับ เออ ในหน้าตาของ status แบบนี้คือทำ damage ไม่ได้นะครับ แต่มีสิ่งที่เข้ามาทดแทนครับ อันนี้เห็นชัดเจนมากเลย ก็จะเป็นเรื่องของการหลบหลีกนั่นเองนะ หลบหลีกมันยัดมาให้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เออ แล้วก็มีค่าความว่องไวที่สูงด้วยเช่นเดียวกันนะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะหลบเก่งนะครับผม เออ จากค่า status นะ น่าจะหลบเก่งมากๆนะครับ สมรรถนะสูงเอาเรื่องอยู่นะ ต่อมานะครับเรามาดูค่า skill ของ Destiny Spec ทู กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ มีชื่อว่าฉันจะปกป้องชินเองนะครับ อ่า ใครได้ไปดู movie มาก็น่าจะทราบนะว่าใครพูดนะครับผม อ่ะขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมตัวเองนะจะมีการติดสถานะ super armor ให้กับตัวเองด้วยนะครับ เออตรงนี้เขาไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละ สามสิบ วินั่นเองนะครับผมต่อมามีการสร้างความต้านทานกับดักให้กับตัวเองด้วยนะครับ อัตราในการสร้างความต้านทานเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ วิครับ ทั้งเกมเช่นเดียวกันนะ มีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของ limit break นะครับผม อันนี้จะบวกมาให้สามเลเวลนั่นเองนะครับ อ่า ถัดมาพื้นที่ศัตรูนะครับผมจะมีการติดสถานะกับดักอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเรื่องของการชาร์จ อี เอ็น นั่นเองนะ ก็ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามชาร์จ อี เอ็น แล้วไม่มีการป้องกันกับดักนะครับผมก็จะโดนความเสียหายเข้าไปแทนนะครับ ความเสียหายเนี่ยจะให้อยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนะครับผม ส่วนกับดักนะครับ อันนี้จะติดให้อยู่ที่ ห้า ครั้งด้วยกันครับผม ถัดมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สองนะครับ มีชื่อว่า Beam Boomerang นะครับ โจมตีเดี่ยวศัตรูที่พลังโจมตีลำแสง beam สูงสุดนะครับ มันจะเล็งตัวนั้นก่อนนะ ลำแสง beam นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับ อัตราในการสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับผม ตรงนี้เขาเขียนไว้อยู่ที่ ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสองครั้งนั่นเองนะครับผมมีการโจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะอัตราความเสียหายนะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับที่จะมีการลดป้องกันลำแสงบีมนะครับผมอัตราในการลดของป้องกันเนี่ยก็จะลดไปอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมแล้วก็โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะดาวค่าป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain นะครับอ่าโอกาสติดเหมือนกันนะค่าตั้งต้นนะครับผมอันนี้น่ากลัวมากนะครับก็คือดาวให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับผมตั้งต้นนะดาวป้องกัน chain ให้หมื่นหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จะไปต่ออีกสิบหน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับผมถัดมาตัวเองมีการเล่น limit break แบบลบใส่ศัตรูด้วยนะครับอันนี้จะเป็นการลบหนึ่งนะครับผมลบหนึ่ง limit break นั่นเองนะส่วนตัวเองนะครับผมก็จะติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับก็จะบวกให้กับตัวเองหนึ่งเวลนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมสกิลธรรมดาที่สามนะครับมีชื่อว่าพามาฟิโอซิน่านะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะโจมตีเดี่ยวนะครับผมศัตรูที่พลังโจมตีลำแสงบีมสูงสุดนะครับจะเล็งตัวนั้นก่อนนะลำแสงบีมนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะ limit break แบบลบใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับอ่าอันนี้ก็จะลบให้อยู่ที่หนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะมึนงงใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับมีการแสดงผลอยู่ที่สามวิด้วยกันนะตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าสามวินะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อสภาวะ อี เอ็น รั่วนะครับผมอ่าอัตราในการรั่วไหลนะครับก็คือจะยี่สิบหน่วยนะแล้วก็ปริมาณในการรั่วก็คือสิบสองครั้งต่อหนึ่งวินั่นเองอันนี้เด้งไปอยู่ที่สิบสองรอบเลยนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้างฝาวิกฤตโจมตีนะครับล้างฝาวิกฤตป้องกันและล้างฝาวิกฤตฟื้นฟูครับผม ถัดมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สี่นะครับมีชื่อว่า Rank Beam Sword นะครับโจมตีทุกตัวนะลำแสงบีมนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาเขียนตรงนี้ไว้ว่าโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับอัตราในการลดของ อี เอ็น จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสองครั้งนะครับผมแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้างเพิ่มค่าป้องกันลำแสงบีมนะครับล้างอัพค่าป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain ออกไปให้ด้วยนะครับผมส่วนตัวเองนะจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับอันนี้ก็จะบวกให้อีกหนึ่งเวลครับผม ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนั่นเองนะท่าไม้ตายมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับโจมตีทุกตัวนะครับลำแสงบีมติดชะงักด้วยนะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับอันนี้ก็จะโดนไปอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสี่ครั้งเลยนะครับผมอ่ะมีการโจมตีรูปแบบ chain ด้วยนะความรุนแรงของ chain นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะต่อมาโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้างเพิ่มค่าป้องกันลำแสงบีมออกไปนะครับแล้วก็ล้างอัพค่าป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain ออกไปด้วยล้างลดความเสียหายและล้างป้องกันลำแสงบีมออกไปด้วยครับผม ต่อมาเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal นะครับ มีชื่อว่าฉันไม่ตกหลุมร่างแยกที่นิ่งแบบนั้นหรอกนะครับ เงื่อนไขในการใช้งานนะก็คือพรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับเอ่อจึงจะมีการใช้ท่านี้นั่นเองนะครับผมโจมตีทุกตัวนะครับลำแสงบีมติดชะงักโจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain ก็จะมีให้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับผมมีสถานะ limit break แบบลบให้ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ อันนี้โอกาสแสดงผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม limit break แบบลบให้กับศัตรูเนี่ยจะลบสามเวลนะครับ ย้ำอีกทีนะ ลบสามเวลครับ ต่อมานะครับผมโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะมึนงงใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้จะมีการแสดงผล stun อยู่ที่ สาม วินั่นเองนะครับผมล้างฝาวิกฤตโจมตีนะครับ ล้างฝาวิกฤตป้องกันและล้างฝาวิกฤตฟื้นฟูให้ด้วยนะครับ ทุกอย่างแสดงผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในท่าไม้ตาย Lethal นั่นเองนะ ต่อมานะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้นะครับ อันนี้ก็จะบวกให้กับตัวเองอยู่ที่หนึ่งเลเวลนั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Destiny Gundam Spec ทู ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ผมถูกใจมากๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เลยนะ จุดเด่นของเขาเลยก็คือเป็น mobile suit ตัวเดียวนะครับผมที่มีการดาว limit break ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่า มันจะมีคำถามขึ้นมาอยู่แล้วว่าถ้าดาว limit break ศัตรูที่มันไม่มีการบวก limit break เข้าไปเลยอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมเชื่อว่ามันต้องติดลบครับ เออมันต้องติดลบนะ ถ้าหากว่ามันติดลบเมื่อไหร่ก็คือเป็นการล้าง mobile suit เก่าๆออกไปให้หมดเลยเข้าสู่ยุค limit break แบบโคตรพ่อโคตรแม่งเต็มตัวแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เออยิ่งยิ่งห่างกับการบวก limit break เท่าไหร่ มันก็น่ากลัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็คุณติดลบ limit break ด้วย อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผม เออเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะ กลับเข้ามาพูดกันต่อนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่มีการติดสถานะลบ limit break ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่า แล้วก็สองนะครับผม เรื่องของการดาวค่าป้องกันนะครับ ดาวค่าป้องกันอันนี้น่ากลัวมากๆนะ เป็นตัวแรกเหมือนกันที่จะดาวฝั่งตรงข้ามเลยคือ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับ อ่า ดาวในรูปแบบ chain อ่ะ หนึ่งหมื่น หน่วยนะ อันนี้ก็หนักหน่วงนะครับผม หนักหน่วงมากนะ แล้วก็ต่อมานะครับ เขามีความสามารถก็คือเรื่องการกวน อี เอ็น นะครับ เอ่อ รบกวน อี เอ็น ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ล้างฝาวิกฤตใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ล้างฝาวิกฤตทั้งสามชนิดด้วยนั่นเองนะครับผม อันเนี้ยชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมาแทน อ่า เจ้า วีซาโก้เช็คเบรกนะครับ ตัวนี้มาแทนนะ มาแทน วีซาโก้เช็คเบรกนะครับผม ถ้าหากว่าคุณได้ตัวนี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เพราะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวพลิกสถานการณ์ใส่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ไม่รู้แหละว่าฝั่งตรงข้ามมันจะแข็งขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าคุณโดนลบ limit break เข้าไปนะครับผม มันก็นิ่มได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามด้วยนะ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ